ใครว่า ic berlin ใส่ได้เฉพาะผู้ชายไม่จริงนะคะ เพราะว่าตัวมี่เองก็ใส่ ic berlin เหมือนกัน เดี๋ยวมี่จะมาแนะนำ ic berlin สำหรับผู้หญิงกันค่ะ มาที่รุ่นแรกกันเลยนะคะ รุ่นนี้ค่ะชื่อว่า
รุ่นโนริครับ ความกว้างของตัวด้านซ้ายและด้านขวานะครับจะอยู่ที่ 49มิลลิเมตรครับสะพานจมูกครับจะอยู่ที่
ค่ะ
20มิลลิเมตรครับ และความกว้างจากซ้ายไปขวา ความกว้างจากข้างหน้าไปด้านหลังครับอยู่ที่ 145มิลลิเมตรครับตัวนี้
ก็เป็นทรงที่ผู้หญิงสามารถใส่ได้เลยนะคะ เพราะว่าทรงเขาค่อนข้างแบบมีความน่ารักแล้วก็สีเรียบๆนะคะ
เป็นทรงคัพเค้กด้วยเนาะ
ใช่
โอเคครับ ต่อไปครับคือรุ่นโมโรจ้าครับ
มาแล้วจ้า
มาโรจ้า
รุ่นนี้นี่ค่ะ รุ่นนี้นะคะ ไซส์เขาเรียกว่า อันนี้ยังไม่ได้ดูไซส์นะ แต่ว่าใส่เรารู้สึกว่ากระชับกับหน้าพอดีเลย
อันนี้คือไซส์
ไซส์อยู่ที่เท่าไหร่คะ
48มิลลิเมตรครับ จากซ้ายไปขวานะครับ แล้วก็ตรงสะพานจมูกครับอยู่ที่ 20มิลลิเมตรครับ และความกว้างจากซ้ายไปขวาอยู่ที่ 145มิลลิเมตรครับ
น้ำหนักค่อนข้างเบาเลยนะคะ แล้วก็แว่น IC เนี่ยเป็นแว่นตาไร้น็อตด้วย ก็คือแบบเหมือนเวลาทำหลุดก็สามารถประกอบได้เองเลย
ใช่ เวลาพี่นอนแล้วทับอย่างเงี้ยมันค่อนข้างที่จะประกอบเองได้ด้วย
นอนทับ
ต่อไปครับคือรุ่นพลูโตครับ
พลูโตนะคะ อันนี้ก็จะมีความเป็นกลมๆนิดนึง อาจจะเหมาะกับสาวๆที่มีสไตล์เป็นของตัวเอง
ตัวนี้นะครับความกว้างอยู่ที่ 44มิลลิเมตรครับจากซ้ายไปขวานะครับแล้วก็สะพานจมูกอยู่ที่
ไปขวา
20มิลลิเมตรครับความกว้างจากซ้ายไปขวาข้างหน้านะครับอยู่ที่ 145ครับและความยาวของขานะครับอยู่ที่ 145 นั่นเองครับ
100 ค่ะ
นี่คือรุ่นพลูโตต่อไปนะครับคือรุ่นเคนนี่ครับต้องบอกว่าเคนนี่สำหรับผู้หญิงที่มี character ที่ค่อนข้างที่จะดูน่าเชื่อถือหน่อย
อยากได้แบบ เรียบๆหรือว่าเป็นสาวๆไว้ทำงานนะคะ หรือว่าใครที่ใส่ progressive ก็แนะนำรุ่นนี้ได้ค่ะ
ความกว้างจากซ้ายไปขวานะครับด้านเดียวอยู่ที่ 53มิลลิเมตรครับความกว้างของจมูกอยู่ที่ 19 ครับและจริงๆแล้วตัวนี้บอกเลยว่าสำหรับคนที่รูปหน้ากว้างหน่อยหรือรูปหน้าค่อนข้างที่จะอยากได้แบบกระชับและใหญ่ๆหน่อยนะครับตัวนี้ความซ้ายและขวาจะอยู่ที่ 150มิลลิเมตรนั่นเองครับตัวนี้
ก็ประมาณนี้ไหมสำหรับ ic berlin ที่แนะนำสำหรับผู้หญิงจริงๆแล้วที่ร้านมีทรงให้เลือกเยอะกว่านี้อีกนะคะ แต่อันนี้หยิบมาเป็นบางส่วนให้ทุกคนได้ดู
ใช่
ค่ะ ถ้าสนใจก็เข้ามาได้ทั้ง 3 สาขาเลยไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพบางนา กรุงเทพราชพฤกษ์สมุทรปราการแพรกษาและออนไลน์ค่ะ
ถ้าใครรู้สึกว่าอยากได้ ic berlin นะแบงค์แนะนำจริงๆครับอยากมาให้ลองหน้าร้านมีทีมงานคอยให้คำปรึกษาในเรื่องของรูปหน้าครับแล้วก็มีทีมคุณหมอครับเป็นทีม OD นักทัศนมาตรคอยวัดสายตาแบบละเอียดให้ทุกท่านครับ